สุขสบายดีเพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องในมื้อนี้ก็จะมานำเสนอวิธีกำจัดขี้เต้าร์วิธีง่ายๆสบายๆบายแบบืุนบ้านแล้วก็คุณเมืองที่นี่ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็บ่จเวเป็นตองเสียนจริงๆแต่ปีเดียวการันตีได้เป็นแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งเนาะคำว่าขี้เต้าก็เป็นขยะแย่หนึ่งที่ว่าทุกคนบ่มักแล้วก็บ่อยากได้ โดยาะให้พี่เพราะว่ามันเป็นกินมีคคอยจันแฮปปี้กับคนยอยนะู่อบค้าเนาะเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์มได้โดยเฉพาะสาวแห่งสาวนะ้าสาวส่วนสาวกเกษตรกรหรือผัวแหกงานเนะะาะมีนะก็จะออกมาเนาะแล้วก็แต่วิธีนี่ก็คือเป็นวิธีที่สังใจนและแบบง่ายที่สุดว่าจะเป็นต่วเสียร์กับแม่เด็กดีๆแล้วก็เพื่ในนั้นต้องคอยที่จะไปต่อไปเลยไป 翻天雷。 ข่มใจว่าเพราะอะไรทนทนเธออยู like s. <S storm, or or yep. ่แต่ใดเนาะเนเพื่อนแล้วก็ครูครูกี่ครับแฟนทุกคนถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อคิดวอาเราต้องดีสรทา์ไดหาปุแล้วก็เข้าใจนําเอาใชปฏิบัติน โดยบ่อยจะเป็นที่ว่าต้องเป็นเสียงลออ่อาบน้ำทุกครั้งแลัเอาอยาท,อาทุแค่เอมาเป็นปกตินั้นก็อาการเรื่อกินถุกกงต่หยากลงรุลงุกลาะถ้าอาดทานได้ที่มีกินแห้งแล้วกินแห้งก็ใส่ถุงทั้งที่อาบน,น้ำถ้าทานได้ที่บอกกินเบาแห้งหรือว่าบอกอคยบอกแล้วอกแห้งก็ใส่สซามเชื่อเพื่อโซนซานีส่งแล้วแต่ควา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคว่ายาทูแควลมันบอเฉพาะจับจงหอยตุลายาทูแควคปเภทใดก็ได้จะเป็นขอเกล็ดข้กตัวคุ่นอื่นขอปวทาัมีก็ใส่ได้ทีว่าโอเคเอาขอบอกขวาใจอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าลืมกดไลคกดแชร์เพื่อแบ่งปันถ้ามีกดกดไลค์ดแชร์ส่ส่งให้ใหครูทานเลย Thank you.